กังวลใจจังเลยแม่โบคะแม่ติดโควิดนะคะ นมที่ปั๊มได้ค่ะ ต้องทิ้งไหมคะแม่ส่วนของตรงนี้คุณแม่ที่ติดเชื้อโควิดนะคะ อันดับแรกเมื่อรู้ว่าตัวเองติดเชื้อนะคะ ก็จะต้องแบบไปหาสถานพยาบาลเพื่อรักษาตัวเองก่อนนะคะ ให้การรักษาในส่วนของโควิดเนี่ยก็มีตั้งแต่จ่ายยาต้านเชื้อหรือจ่ายยาตามอาการนะคะ เพราะบางคนอาการไม่ได้เยอะมาก ถ้าอาการไม่ได้เยอะมากก็อาจจะจ่ายยาแบบพาราแก้ไอลดน้ำมูก ซึ่งไม่ได้ส่งผลอะไรต่อน้ำนมของคุณแม่อยู่แล้ว หรือว่าคุณแม่บางคนนะคะจะต้องมีการแบบกินยาต้านเชื้อ ซึ่งถ้าสมมติว่าเป็นคุณแม่ที่ให้นมบุตรอะค่ะคุณหมอก็จะพิจารณาจ่ายยาฟาวิพิราเวียให้กับคุณแม่อ่ะทีเนี้ยค่ะ ในส่วนของการที่เราป่วยจะต้องบอกว่าช่วงเวลาที่แม่ป่วย ไม่ว่าจะป่วยด้วยอะไรนมแม่ของคุณแม่ค่ะจะลดน้อยลงหน่อยนะ เพราะว่าสภาพอาการสภาพร่างกายคือเราไม่ไหวอะค่ะนึกออกไหมคะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ยาที่คุณแม่กินนะคะ ก็ต้องมาดูด้วยว่าเอ๊ะมันมียาอะไรที่อาจจะส่งผลทางน้ำนมหรือเปล่า อย่างเช่นคุณแม่ที่ให้นมบุตรนะคะ กินยาฟาวิสามารถที่จะให้นมลูกได้ แต่คุณแม่ค่ะก็คือก่อนที่จะกินยาเนาะตัวเองก็คือจะต้องมีการที่ปั๊มน้ำนมออกก่อน หรือจะให้ลูกดูดเต้าก็ได้นะคะเนาะถ้าสมมติว่าเราจะให้ลูกดูดเต้าแล้วก็สวมใส่หน้ากากนะคะหลีกเลี่ยงการไอจามหลีกเลี่ยงการที่แบบฝอยละอองน้ำมูกน้ำลายจะต้องแบบกระเด็นไปโดนนะคะในส่วนของตาหูจมูกปากลูกหลีกเลี่ยงการหอมแก้มลูกนะคะ แล้วเราอะค่ะก็ล้างเต้านมนะคะ ด้วยน้ำสบู่นะคะ แล้วก็แบบเช็ดให้แห้งนะคะ แล้วก็แบบ เอาลูกนะคะมาดูดเต้านมแม่นะคะ แค่นั้นเราก็สามารถให้นมลูกได้ หรือว่าถ้าสมมุติว่าเป็นคุณแม่นะคะ ที่เป็นคุณแม่นักปั๊มก็เช่นเดียวกันนะคะ ล้างเต้าให้เรียบร้อยปั๊มนม ปั๊มเสร็จปุ๊บนะคะเนาะก็เทน้ำนมมาหาใส่ในส่วนของถุงเก็บน้ำนม จากนั้นก็คือเอาเครื่องปั๊มนมไปล้างนึ่งอะไรฆ่าเชื้อให้เรียบร้อย ถุงเก็บน้ำนมคุณแม่ก็คือคลีนด้วยแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าแยกกันอยู่กับลูกก็ให้คนที่มีสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ไปป้อนนมให้ลูกกินแบบนี้เป็นต้น คือเราอะค่ะสามารถที่จะแบบปั๊มนมก่อนหรือว่าให้ลูกกินนมก่อน แล้วก็กินยาฟาวีก็ได้เช่นเดียวกันนะ